สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะ วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะตัว ล้อซี่ลวดนะฮะปี 2024 นะครับ สำหรับตัวล้อซี่ลวด 2024 นี่ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่ 2 สีนะฮะก็จะเป็นสีแดงตัวนี้นะครับ แล้วก็ สีน้ำเงินนะครับ สีแดงก็จะเป็นสีแดงเงานะฮะถ้าเป็นตัวล้อแม็กนี่จะเป็นสีแดงด้านนะฮะแต่ถ้าตัวล้อซี่ลวดตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงเงานะฮะเนื้อสีก็จะเป็น สีเงาทั้งคันเลยนะครับ ตัวนี้ดุมใหม่นะฮะดุมก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะครับนี่ฮะ แล้วก็วงล้อซี่ลวดนะฮะ28 ซี่นะฮะ แต่ว่าขนาดยางก็เท่ากับตัวล้อแม็กเลยนะฮะ70/90 ขอบ 17 นิ้วนะส่วนเครื่องยนต์ก็ ตัวเดียวกันนะฮะก็เป็นเครื่องยนต์ 125 ซีซีนะฮะ1ลูกสูบ 2 วาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ 50 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ สีแดงนี่สวยนะฮะก็มีให้เลือกอยู่ 2 สีนะฮะก็จะมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ในส่วนของราคานะฮะตอนนี้ราคาเงินสดนะฮะจ่ายรับรถอยู่ที่ 57,500 บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 57,500 นะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัว ล้อซี่ลวดนะฮะตัวรอง TOP นะครับผมนะฮะ แต่ว่าข้างหลังก็เหมือนเดิมนะฮะข้างหลังก็เป็นแบบ ดุมปกตินะฮะก็แตกต่างเฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ขนาดยางหลังก็ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะฮะแล้วก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์วนนะครับ ใช้ดีใช้ทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับเติม 1.4 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับแล้วก็ถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันนี่สามารถ จุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ U-box ก็ใหญ่นะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 1 ใบนะครับ ตัวนี้ระบบไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะฮะก็มีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็ สตาร์ทเท้านะส่วนกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับ เนี่ยก็จะเป็น สีแดงเงานะฮะตัดด้วยสีดำเงานะครับ สีแดงนี่สวยนะฮะคันนี้ก็จะเป็นสีเงาทั้งคันเลยนะครับ ข้างหน้าดิสนะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นดำนะครับ ในส่วนของระบบไฟนะฮะไฟหน้า LED ไฟท้ายก็ LED นะส่วน ไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะครับ ราคาตอนนี้ก็ 57,500 บาทนะครับ ราคานี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ล้อซี่ลวดตัวรอง TOP นะฮะ ส่วนเงินผ่อนนะครับลูกค้าเครดิตดีนี่สามารถจ่ายรับรถอยู่ 350 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับเอกสารในการออกรถก็บัตรใบเดียวนะครับ ลูกค้าจะดาวมากก็ได้นะฮะหรือว่าจะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 350 บาทก็ได้นะครับถ้าเครดิตดีนี่ จ่าย 350 บาทเอารถไปขี่ได้เลยนะครับค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง 42 งวดนะครับ นี่ฮะสีแดงนี่สวยนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะ30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้อง นำรถมาตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะฮะพอต่อไปก็ 4,000 นะครับ แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนะสีแดงนี่สวยมากนะฮะจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะครับ สีแดงล้อซี่ลวดนี่สีแดงเงาเลยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะหรือว่าถูกใจในราคา 57,500 ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะ ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะเงินสดก็ 57,500 บาทนะครับราคานี้ร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่า อยากรู้ราคารุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ